สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกในกลุ่มนะครับ ทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่นะครับ ทั้งคนที่อาบน้ำเรียกไม่ได้อาบน้ำนะครับ นะครับ วันนี้เจอกับวิธีการ ปรุงดินในกระถางอย่างไรนะครับ เอาไว้ปลูกต้นหอม ไว้ประทานเนาะ เนี่ยนะครับ ดินในกระถางที่ผมปลูก เพื่อนเห็นไหมกระถางไม่กระถางใหญ่กระถางเล็กนิดเดียวนะเห็นไหม เนี่ยนะครับ ดินไม่ดีปลูกไม่ขึ้นหรอก ใช่ไหม วันนี้ก็จะเป็นประเภทกระถางนู้น กระถางดำนู้นนะครับ เนี่ย เป็นวิธีการปรุงดินนะครับปรุงดินแบบนี้สามารถปลูกได้ทุกพืชนะครับ มันยังมีโซนนี้อีกที่ผมปลูกไว้ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการปรุงดินก่อน ไปดูกันว่าผมทำวิธีไหนนะครับสามารถปลูกได้ทุกพืชเลยแหละไปดูดินกระถางที่เพื่อนๆเห็นชุดนี้นะครับเป็นดินกระถางเก่านะ ผมนำมาทำการนำดินเก่า มาทำการปลูกใหม่ โดยการนำดินเก่านะครับมาทำการผึ่งตากแดดอย่างนี้นี่นะครับเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ อันดับแรกผมจะใช้ดินตัวนี้เลยดินเก่าเลยในการทำเนาะจะใช้ดินเก่าเป็นตัวรองพื้นนะครับ ใส่ไม่เยอะนะใส่นิดเดียว เนี่ยประมาณนี้นะครับ ดินเก่าประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปที่เพื่อนต้องมีก็คือ ตัวนี้ครับ มะพร้าวสับ สับงี้นะ ขั้นตอนต่อไปนะครับปลูกอันนี้ผมจะปลูกเป็นต้นหอมนะ ต้นหอมผมจะใช้ปุ๋ยขี้ไก่ เป็นตัวหลักเนาะ สังเกตได้เลยว่าไม่มีใครเหมือนผมแน่นอนนะครับในการปรุงดินนะผมจะแบ่งชั้นผมจะไม่ผสมดิน ใส่กับขุยมะพร้าวใส่กับปุ๋ยเด็ดขาด เป็นขี้ไก่ แบ่งเป็นชั้นอย่างนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะเติมดินใส่ไปอีก ดินก็จะเป็นดินชุดเก่านะครับที่ผมนำออกจากกระถางนะแต่ดินชุดนี้ยังมีอินทรีย์และธาตุต่างๆอยู่เยอะมากนะครับ ผมก็จะปูไว้ข้างบน บนขี้ไก่ ตอนนี้พอนะครับ ตัวต่อไปผมจะใช้เป็นตัวนี้ ขี้วัว แต่ขี้วัวทำการหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ขี้วัวจะไม่มีความร้อน มันสามารถปลูกพืชได้ เห็นไหมผมไม่ได้ผสมใส่กันนะ ผมวางเป็นชั้นชั้นชั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันข้อดีข้อเสีย อย่างไรนะครับต่อไปเติมดิน หน้าดิน หน้าดินชุดนี้เป็นหน้าดินของการปลูกนะครับ เติมกลบขี้วัวไปแค่นี้ นี่ ขั้นตอนต่อไปนะครับทำการรดน้ำให้ชุ่มมันนะ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็รอให้ดินเซ็ตตัว ถึงค่อยนำมาปลูกนะครับ แบบนี้นะ และไม่ต้องพรวนไม่ต้อง ทำอะไรสักอย่างนะครับ ให้ดินกับปุ๋ยมันเป็นชั้นๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยไว้สักพักนึงเนาะ ให้ดินทำการเซ็ตตัวก่อนเอานะครับระหว่างที่รอดินของเราเซ็ตตัว เรามาเลือกหากระถางที่เราจะนำมาขยายพันธุ์ดีกว่า ผมจะใช้กระถางนี้ด้วยกัน นี่สาเหตุที่ผมเลือกใช้กระถางนี้นะครับผม ดึงน้องไปหลายรอบแล้ว เห็นไหม <laughs> ดึงไปหลายรอบแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาดึงอีกสักสองต้นแล้วกัน วิธีการนำไปขยายพันธุ์นะครับให้เพื่อนทำการ แหวกแหวกแหวกงี้เพื่อไม่ให้น้องโทรม โอ้ได้แล้วเนี่ยคนได้เลย เนี่ยสองคนเนี่ย ทำการดึงไว้อย่างนี้ นี่ได้แล้วนะครับ เนี่ย แค่สองต้นแค่นี้ก็เหลือเฟือเนี่ย อ่ะ ไปเดี๋ยวเราค่อยมารดน้ำตัวนี้ต่อนะครับค่อยมาบำรุงต่อเรานำชุดนี้ไปปลูกกันก่อนไปลุยเห็นไหมระหว่างที่เราไปเก็บพันธุ์หอมมา ก็ดินในกระถางเราก็เซ็ตตัวพอดีนะครับวิธีการปลูกนั่นเห็นไหมตัวอย่าง ปลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อทำการตัดใบหรือไม่ตัดใบก็ได้นะ แต่ผมจะตัดใบ เราจะตัดใบเพื่อนำใบไปรับประทาน นี่นะครับ ชุดนี้เราก็นำไปทำอาหารต่อได้สบายนะ มานะครับ รากจะตัดไม่ตัดก็ได้นะ แต่ผมจะแยกนิดนึง นี่เลย เห็นไหม ดิน ที่เราทำการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะอยู่ที่แล้ว ผมจะปลูกเป็นกระถางเดียว แบบนี้นะครับ นี่ หย่อนไปเลย แล้วตัดรากก็ได้นะ ตัดรากก็ได้ ตัดรากออกก็ได้นี่นะครับ แค่นี้พอในการปลูก หย่อนไปเลย ปลูกก็ไม่ต้องลึกนะ เท่านี้นะครับ รดน้ำ นี่เป็นวิธีการเตรียมดินกระถาง ในการปลูกพืชผักต่างๆนะครับถ้าเป็นเพื่อนๆปลูกผักอย่างอื่นก็ไม่ต้องใช้เป็นปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้นะ ใช้เป็นเฉพาะปุ๋ยขี้วัวก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับแต่หอม ต้นหอมเนี่ยเขาจะชอบปุ๋ยขี้ไก่ เป็นตัวหลักเลย เขาเรียกว่าอะไรนะขี้หมูกินใบ ขี้ไก่กินหัว เฮ้ยขี้วัวกินใบขี้ไก่กินหัว ขี้หมูกินผลนะครับเนี่ย ตามหลักของคนโบราณเลยเนี่ยเพียงเท่านี้นะครับกับวิธีการเตรียมดินกระถางปลูกเนาะ นี่นะครับผมยังมีวิธีการทำเกษตรอีกเยอะมากๆนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะรวมถึงวิธีการปรุงดินต่างๆนะครับ อันนี้เป็นมะเขือยาว มะเขือยาวนะครับ มันต้นมันแก่แล้วนะครับจะให้ดู ต้นมันแก่แล้วผมก็เลยเก็บพันธุ์มาขยายพันธุ์นะครับ เพื่อจะได้ทำวิธีการปลูกวิธีการดูแลรักษาให้เพื่อนได้ดูในคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆในเรื่องของการเกษตร แบบนี้นะครับ สามารถกดติดตามผมไว้นะครับ หรือถ้าคิดว่าคลิปที่ผมแนะนำไปนะครับ ผมแนะนำไป เพื่อนๆคิดว่า มีเหตุผลมีสาระความรู้ ก็แนะนำให้แชร์ไปให้กับเพื่อนๆของเรา ที่ อยากจะปลูกพืชปลูกผัก แต่ว่ายังไม่รู้วิธีการปรุงดิน ไม่รู้วิธีการในการที่จะปลูกยังไงดีเนาะ ก็แชร์ไปให้กับเพื่อนเราได้รู้ ด้วยแล้วกันเนาะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ